สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูโมเมนต์น่ารักครับ ของเตยหัตถยากับเพื่อนร่วมทีม แน่นอนว่าเตยก็จะลงให้เล่นกับทีมโตโยต้านะครับ ซึ่งวันที่ 29 นี้ก็จะลงสนามแล้วครับ ก็มีโมเมนต์ที่น่ารักเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมโตโยต้าของเตย พยายามที่จะฝึกหัดพูดภาษาไทยนะครับ ก็คือพูดประโยคที่ว่า พูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เขาก็พยายามพูดให้เตยฟัง น่ารักมากๆเลยครับ ซึ่งเธอก็ได้มีการแท็กหาเตยนะครับ แล้วก็มีแคปชั่นว่า พูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับภาษาไทย นี่ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะครับ ของสาวไทยกับเพื่อนร่วมทีมในต่างแดน สาวไทยของเราน่ารักใครอยู่ด้วยก็ต้องหลงรักอยู่แล้วครับ มาดูคลิปนี้กันเลยครับ
ゆり。
何？
プラス何人？
พูดอะไรสักอย่างหนึ่ง
プラスがやにょん。
おす。
おす。
お疲れ。
お疲れ。プラス何人。 <laughs> バイバイ。